มือนประมาณว่าละครเรายังไม่ทันได้ออกก็เหมือนจะมีแบบว่าหลายหลายๆคนจับคู่ให้เรากุ๊กกิ๊กกันแบบว่านอกจออะไรอย่างนี้
อ๋อ
เหมือนเดิม
ครับว่าอาจจะเป็นแบบ ด้วยภาพอะไรอย่างงี้มั้งครับเวลาเราถ่ายละครด้วยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันชอบแบบมีคู่จิ้นมีอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบโดนจับภาพ
ส่วนตัวพี่เลยเองโอเคไหมครับกับการเป็นคู่จิ้นกับพี่กอฟเพราะว่า ยังไม่มีแบบเหมือนถ่ายทำอยู่ก็มีข่าวว่ายังกุ๊กกิ๊กกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่ก๊อฟเขาคู่จิ้นเยอะอยู่แล้วปะใช่ไหมมีคู่จิ้นอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ปะ
จริงเหรอ ใครอ่ะ
นะ ก็เป็นเพราะว่าก็ถ่ายด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีคนแบบติดตามด้วยอะไรอย่างงี้แล้วก็ เป็นติดตามละครของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ดีใจ
มองว่ามีโอกาสการพัฒนาความสัมพันธ์ยังมี มันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันทั้งคู่
ไม่ อ๋อก็
น้องต่อไปนะน้อง
<laughs> ก็ดูในละครนะคะคือเหมือนกับว่าเราก็เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็
ไปอยู่นอกไม่เล่นกันใช่ไหม
ฮะ แม่ คิดถูกป่ะเนี่ย
น้องแม็กพี่
แม็กครับ
แม่เห็นไหม เห็นไหมพวกพี่ๆเขาแบบว่ากุ๊กกิ๊กกันในกองอะไรอย่างนี้เห็นไหม เด็กจะไม่โกหกนะ
ครับ
แสดงว่าเห็นใช่ไหมครับเห็นใช่ไหม
พี่ก๊อฟดูแลพี่ก๊อฟดูแลพี่เล็กดีไหมคะมีแบบเอาน้ำเอาอะไรให้ไหม
เห็น
เฮ้ยพี่เอาแม็กออกไปดิ ไม่
มี
น้องเขาเหมือนตอนที่เขาเล่าเรื่องบี้อ่ะมันก็ต้องมีแบบว่า
เออพ่อเออ
พี่ก๊อฟครับเขาบอกว่าเราจีบลูกเหล็กจริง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 ไหม
อาจจะแบบสนิทกันอะไรอย่างงี้ในกองมันก็ต้องคุยกันอย่างงี้ครับน้องแม็กครับนะครับให้คนดูทั้งประเทศเข้าใจผิดนะครับ
เออ
ใครอย่างพี่เคยบอกว่าเราน่ารักดูแลดีอย่างเงี้ย
แล้วสำหรับตัวน้องเขา
เราว่าไงบ้าง
อะไรนะ
อย่างพี่เคยบอกว่าเราเป็นคนน่ารักดูแลเขาดีดิ
เฮ้ยคุยกับพี่เขาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไปคุยกับไม่บอกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
บอกว่าดูแลทุกคนดีอะไรอย่างงี้เป็นผู้จัดน่ารักอะไรอย่างงี้ดูแลทุกคนดีเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ ก็ต้องดูแลทุกคนนะเห็นไหมดูแลน้องแม็กด้วยดูแลทุกคนครับเหมือนกัน
เนี่ยอ่ะ
แต่ว่าดูแลพี่เด็กเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษ
จริงๆใน
กว่าคนอื่น
ใช่ครับ
คือ ไม่
อ่า
แม่คุณแม่น้องแม็ก ช่วยผมด้วย มันก็ไม่คือกับดูแลทุกคนเท่ากันเท่ากันอยู่
น้องแม็กพี่เขาเป็นแฟนกันไหมคะพี่เขาเป็นแฟนกันหรือยัง
แม็ก
ยัง
อยากให้พี่เขาเป็นแฟนกันไหม
เนี่ยเห็นไหมมั่วแล้วแม็กอะ
เออ
ต้องถามพิกเล็กแล้วว่าในกองหรือว่านอกจออะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟมีท่าทีจีบไหมเอาตรงๆเลย
แม็กครับ
โอ๊ย
มีครับ
พี่
ดีจังเลยอย่าไปเชื่อครับเด็กคนนี้เป็นเด็กแสบครับ
เออ
ไม่อะไรอย่างนั้นครับพี่
ก็พี่ก๊อฟเขาก็ดูแลทุกๆคนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าต้องดูแลหนูตรงที่ว่าหนูแบบ
แม็ก
เป็นนักแสดงใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟเขาเลยต้องคอยแบบว่าสอนหนูบ้างอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่แต่ถ้าสอนจะเป็น ครับ ไม่ไลน์คุยอยู่แล้วไลน์คุยทุกคนนะครับเพราะว่ามี contact ของนักแสดงทุกคนแต่ว่าพิกเลตเนี่ยอาจเป็นนักแสดงใหม่ที่แบบว่าเหมือนบางทีเรารู้เรื่องการแสดงอะไรก็จะบอกน้องเขาว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างเงี้ยจะธรรมชาติกว่าหรือตรงนี้มันจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบพอผลที่มันออกมาพอเราตัดออกมาให้แบบพี่ๆทีมงานดูเขาบอกพิกเลตเล่นเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยก็เหมือนกับต้องติวเข้มนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้น้องเขาไปเรียน
พี่ก๊อฟเขาช่วยได้เยอะเลย
acting เพิ่มด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
แต่หลายคนก็เห็นใน IG ว่าสองคนเหมือนกันเลยนะคะ ใน IG เวลาเว้นวรรค
ลงรูป
ชื่อ ใน IG เวลา manager มันก็ปกติเราจะเขียน IG ข้างหน้าแต่เหมือนกันเลยนะสองคนน่ะใน
คือ
เหมือนเป็นการบ่งบอกอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ ไม่ใช่พี่ คือเหมือนเวลาเราคุยกันในไลน์อย่างเงี้ยคุยทุกคนอะไรเงี้ยก็จะแบบมีเรื่องแบบเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันทำยังไงอะไรเงี้ยทำให้มันอยู่ตรงกลางยังไงก็จะแบบบอกวิธีทำกันอะไรเงี้ยว่าให้ชื่อโปรไฟล์มันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยเฮ้ยขนาดพี่ดูขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โห
แต่ทำไมเหมือนกันแค่สองคนคนอื่นไม่เห็นเหมือนเลยคะดูแลกันพิเศษใช่ปะ
พี่อาจจะไม่ได้ดูคนอื่นก็ได้
ดูหมดแล้ว
เออดูหมด
หมายถึงว่า
ไม่เห็นมีใครเหมือน
แล้ว
ไม่ใช่คนในโอ๊ยน้องแม็ก
เลย
คนอื่นก็มีใช่ไหมแบบ
คนอื่นก็มีอาจจะไม่ใช่คนในละครเราอะไรเงี้ยครับครับผม
หนู
แต่ในละครเรามีแค่สอง
เวลาจะลงอะไรอย่างงี้ต้องเตรียมกันก่อนไหมครับอะไรอย่างงี้
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยคือแค่คือก๊อฟแบบเป็นคนชอบแบบ เล่นไอจีแล้วก็จะเห็นว่ามันทำตรงกลางได้พี่ก็
แล้วหนูก็แบบทำ
แสดงว่าใจตรง
คิดเอง
แล้วทำไมพิกเล็กต้องทำเหมือนกันด้วย
กัน
ไม่ก็เห็นว่าเอ้ยทำได้ไงอะไรอย่างงี้นี่ก็เลยบอกเฉยๆอะไร
คะ
เจ๋งดีอะไรเงี้ยก็เลยบอกวิธีว่าต้อง
เจ๋งดีอะไรอย่างเงี้ย
copy space อะไรเงี้ยไปให้เขาอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่ามีแนวคิดหรืออะไรคล้ายๆกัน
ใจตรงกันครับ
ใจตรงกันเนาะ
น้องแม็กครับ น้องแม็กครับ
ผมพี่แจครับผมไม่ครับครับผมหลวม
น้องแม็กเขาขี้แกล้งครับน้องแม็กเขาขี้แกล้งครับผม แม็ก
แต่เด็กไม่โกหกนะไหมแต่เด็กไม่โกหก
ครับ
เออเดี๋ยวไม่โกหกนะ
นะก๊อฟ
เด็กคนนี้แหละครับ
อ่ะสำหรับตัวพี่เด็กเองแบบตรงสเปคเรา
เดี๋ยวนะ
เขาตรงสเปคเราไหม
ตรงครับ
ตรงไหม
ไม่ก็ปกติครับปกติแม็กครับโซล่าเด็กครับ
ครับ
อย่างนี้พอจะมีลุ้นไหมคะอนาคตอะไรอย่างนี้
มัน
ไม่อยู่แล้วครับ
ดีครับพี่แจงครับเอาแม็กออกไปที
เขินเขิน
ไม่ คือ มันเป็นเรื่องแบบเขาเรียกอะไรก็สนิทกับทุกคนนะครับ นี่น้องแม็กเขาบิวบรรยากาศครับครับผมเป็นคนชอบบิวบรรยากาศ
อืม
อ่ะตัวพี่เด็กครับเห็นว่าตัวรุ่นพี่สาวเราทั้งสองคน
ค่ะ
ก็แอบบอกว่าลุ้นๆอยากให้เรามีความรักอะไรอย่างนี้
เอ๊ะจริงเหรอคะพี่หนูแอบเหรอแอบก็ไม่หรอกเขาเห็นว่าหนูแบบเป็นคนไม่ได้ไม่ค่อยคุยกับใครอะไรอย่างงี้มากกว่าเขาเลยแบบ
โอ๊ย
เขา เขาพี่หน่อยพี่
แต่คุยกับพี่ก็เป็นคนพิเศษ
ไม่ใช่
น้องแม็กเริ่มจะเชื่อไม่ได้แล้วหลายอันละ
เชื่อไม่ได้เลยก็พี่นายพี่แจมเขาก็เขาคงเห็นว่าหนูแบบเป็นคนแบบไม่ค่อยได้คุยกับใครติดพี่อะไรอย่างงี้เขาเลยอยากให้หนูมีแฟนมั้งหนูก็ไม่รู้
เขาเชียร์พี่กอล์ฟเป็นพิเศษไหมมีถามอะไรอย่างนี้กับเราไหม
โอ้ยไม่มีนะเขาไม่มีก็แค่แบบ ก็เขาก็บอกว่าพี่ก๊อฟแบบ เดี๋ยว ไม่คือเขาก็เหมือนแบบว่าเขาก็ถามว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเล่นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็เห็นแบบเออแบบ
อะไร
เขาก็ตื่นเต้นด้วยแหละที่หนูแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่นคู่พี่ก๊อฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วส่วนตัวพี่กอล์ฟเองรู้จักกับพี่เนยกับพี่แจมอะไรอย่างงี้ไหมครับของตัวพี่สาว
ส่วนตัวไม่ได้รู้จักอะครับรู้จักว่าเขาเป็นเนโกะจัมอะครับ
อ๋อ
กำปูกำปูปูใหญ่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 โตโต
ถ้าเกิดเขาเชียร์ให้แบบว่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เรา
คือมันเป็นแบบ คือทุกคนเป็นเพื่อนกันในกองสนิทกันนะครับแต่ทุกคนอาจจะเห็นว่าก๊อฟดูแลพิกเลตพิเศษเพราะว่าแบบน้องเขาใหม่กับการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีดูแลแต่ก็ไม่ได้แบบดูแลออกนอกหน้าอะไรอย่างที่น้องแม็กบอก
แล้วมันส่วนตัวเรามีคนคุยอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะที่แบบเป็น
<laughs> น้องแม็กครับกัดหูทีนึง คนคุยอะครับ
ใช่สาวๆอะไรเงี้ยหรือว่าพี่เด็กคนเดียว
ก็พิกเลตอะฮะ
ก็ไม่ครับ ไม่ฮะ ก็ คือก็เรื่อยๆ
เออ
ผมไปไม่ถูกเลย
คุยเรื่อยๆใช่ไหมครับโอ
แต่ว่าพี่เล็กคือค้
น้องแม็ก
เยี่ยม
นที่เราคุย
ครับพี่อุตส่าห์เอาโต๊ะมาวางให้น้องแม็กยืนไม่โดนไม้บังนะครับ
ครับเยี่ยม ครับ
แต่พี่เล็กคือคนที่เราคุยด้วยทุกวันอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมอันนี้เริ่มไม่จริงแล้วเริ่มรู้ได้ไง
เออ
คือก็คุยเรื่อยๆครับแล้วก็คุยปกติอะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
ก๊อฟเจอแบบนี้ใจเริ่มสั่นไหวไหมฮะ
ใจเริ่มสั่นไหวฮะ
เหมือนมีคนบิวให้เยอะอะไร
นี่โดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย ก็ปกตินะครับใช่ไหม
ผมไม่ใช่ตัวครับผมเป็นคนครับ
อะไรแม็กเนี่ย <laughs> แม็กพูดอะไรเนี่ย
แม็กอยากให้พวก อยากให้สองคนเป็นแฟนกันจริง
อยากครับ
ๆถามพี่เขาให้หน่อยว่า
ถ้าอยากลุ้นต่อลองไปดูในละคร Devil Lover เผื่อใจในปีศาจนะครับ
พี่กอล์ฟคะแบบนี้พอจะระบุสถานะได้ไหมคะว่าคือเพื่อนร่วมงานหรือพี่น้อง
ก็ตอนนี้เป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่น้องร่วมงานที่น่ารักครับ
น้องคนสนิทสุด
ไปครับ มันเป็นคำในวงการมากเลยครับ
เราต้องใช้คำนี้หรือจะใช้คำว่าแฟนเลย
ไม่
อีกหน่อยจะเป็น
เป็น น้องที่
น้องรักครับน้องรัก
อ๋อ
พี่เป็ดยอมไหมฮะ
ฮะ
พี่เป็ดยอมไหมฮะคำว่าน้อง
น้อง น้องรักเนาะแม็กให้น้องรัก
รักน้องรักได้ไหมฮะ
คะ
พี่ชายน่ารักไหม
ก็เป็นพี่ชายเขาพี่ก๊อฟนี่โหเขาช่วยหนูได้เยอะเลยกับละครเรื่องนี้
อีกหน่อยจะเป็นหวานใจได้ไหมคะ
อ้อ
โอ้
ผม ไม่ได้กัดหูครับพี่ก๊อฟมัน
ก็ไปดูในละครนะคะ
ลุ้นต่อในละค
ใช่ในละคร
เจ็บ
รน่าจิ้นกว่านี้ครับบอก
อืม
เจ็บนะ
โอเค